สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลัก10บนเทียบชนกัน2สูตร ให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะ10บน2สูตรชนกันแค่ตัวเดียวนะครับอันนี้สูตรที่1อันนี้สูตรที่2นะครับ เป็นหลัก10บนนะครับ ชนกันทุกงวดฮะ งวดที่จะถึงนี้นะครับชนกันอีกฮะ ส่วนจะชนกันตรงไหนก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำ วิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกัน2สูตรนี้วิธีทำต่างกันนะฮะแต่ชนกันทุกงวดรวมทั้งงวดที่จะถึงนี้ชนกันอีกนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วย10บนเทียบชนกัน2สูตรนะครับ <coughs> ในคลิปนี้ แล้วก็มาดู10บนแบบ4ตัวมา1ตัว นะครับเลือกเอาคู่หรือคี่ นะครับ เลือกเอาคู่หรือคี่ นะครับเพราะว่าเลข4ตัวนี้มันจะมี แต่ละงวดจะมีเลขคู่ตัวหนึ่ง เลขคี่3ตัวหรือแต่ละงวดจะมีเลขคู่3ตัวและเลขคี่ตัวหนึ่ง ครับพอดีมันจะมาชนกับสูตร10บนสูตรนี้ด้วย2สูตรนี้ด้วยนะฮะดูให้มันจบนะครับสมาชิกนะอันนี้10บนแบบ4ตัวเดินยาวๆนะอันนี้20งวดขึ้นนะครับเป็นเลข4ตัวมันจะเยอะหน่อยแต่มันจะมาชนกับสูตรนี้ผมก็เลยนำ2สูตร3สูตรนี้มาชนกันให้10บนล้วนๆเลยในคลิปนี้นะครับ <coughs> ดูให้มันจบนะครับเอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอดทร นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ อ่ะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสูตร10บนแบบ4ตัวมา1ตัวกันก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับ เป็นสูตรแรกกันก่อนนะครับ สูตรนี้จะเดินประมาณ20กว่างวดนะครับ20งวด ครับ20งวดขึ้นนะครับ 10บน4ตัวนี้นะครับมาดูงวดแรกสูตรนะฮะได้7893นะครับพอดอก979 10บนก็คือเลข7ฮะ มาที่หลัก10บน นะครับ ถูกงวดที่1นะครับ งวดที่2ฮะหลัก10บน4ตัวมา1ตัว6 7 8 2นะครับพอดอก0 6 3งวดที่6ฮะ <coughs> มาที่หลัก10บน ถูกงวดที่2งวดที่3นะสูตรได้7893นะพอดอก395ครับ9นะครับก็มาที่หลัก10บนครับ ถูกงวดที่3งวดที่4ฮะสูตรได้9015พอดอก603ครับ0ก็มาที่ หลัก10บน ครับ <coughs> ถูกงวดที่4นะครับ งวดที่5นะสูตรได้6782นะงวดที่ผ่านมานะครับก็ มาที่เลข2ฮะที่หลัก10บน งวดที่ผ่านมา ถูกฮะงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนหลัก10บนนะครับไปดูวิธีทำกันครับสมาชิกนะ เนี่ยวิธีคิดวิธีทำนะแคปสูตรไว้ได้เลยหลัก10บน4ตัวมา1ตัวเดินยาวๆ20กว่างวดขึ้นครับ วิธีทำฮะ <coughs> นำหลัก แสนบวกกัน2ครั้ง บวกหลักหมื่น1ครั้ง บวกร้อยบน1ครั้ง ครับบวกหน่วยล่าง2ครั้ง ครับบวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง นะครับบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก3คงที่นะครับ เอาบวกกันดู99ลงท้ายเลข8 8บวก9 8บวก9ลงท้ายเลข7นะครับ7บวก6ลงท้ายเลข3 3บวก8ลงท้ายเลข1 1บวก8ลงท้ายเลข9 9บวก7ลงท้ายเลข6 6บวก3ลงท้ายเลข9 9บวก2 9บวก2 9บวก2ลงท้ายเลข1 1บวก3คงที่ลงท้ายเลข4ฮะ ตำแหน่งแรก4บวกเพิ่มไป1ได้เลข5 5บวกเพิ่มไป1ได้เลข6 6บวกเพิ่มไป4ก็ได้เลข0นะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ4 5 6 0นะครับ <coughs> เลขคี่ตัวเดียวคือเลข5นอกนั้นเลขคู่ฮะ3ตัวนะครับตามสูตรเลย นะจับคู่หรือเลขคี่งวดนี้นะครับเดี๋ยวไปดู สูตร นะครับอีกสูตร10บน เทียบชนกัน2สูตรให้นะครับ4 5 6 0นะครับ10บน4ตัวมา1ตัว งวดประจำวันที่ 1/4/67 รอลุ้นกันเดี๋ยวมาเทียบกับสูตรนี้ฮะ10บน2สูตรนี้ นะครับตัวเดียวนะครับ อันนี้10บน2ตัว ไอ้2สูตรชนกันตัวเดียวนะครับงวดแรกสูตร10บนสูตรที่1เลข4สูตร2ได้เลข4ชนกันที่เลข4พนออก5 4 4นะครับ4ก็มาที่หลัก10บนนะครับ ถูกงวดที่1นะ10บน งวดที่2ฮะสูตรที่1เลข7สูตรที่2เลข7นะครับผลออก9 7 9 7นะครับก็มาที่ หลัก10บน ถูกงวดที่2 งวดที่3นะสูตรหลักสิบบนสูตรที่1เลข6สูตร2เลข6ผลออก0 6 3ครับ6ก็มาที่หลักสิบบน ครับ <coughs> ถูกเป็นงวดที่3งวดที่4นะครับสูตรหลักสิบบนนะ สูตรที่1 9สูตรที่2 9นะครับผลออก3 9 5นะครับ9ก็มาที่หลักสิบบน ถูกเป็นงวดที่4เอางวดที่5นะครับ งวดที่5สูตร10บนสูตรที่1ได้เลข0สูตรที่2ก็ได้เลข0นะช่วยกันที่เลข0 2สูตรผลออก6 0 3นะครับ เลข0นะครับ ก็มาที่ หลัก10บน ถูก เป็นงวดที่5นะถูกงวดที่5เอางวดที่6นะครับงวดที่6งวดที่ผ่านมาสูตร10บนสูตรที่1นะครับ ได้เลข2สูตรที่2ก็ได้เลข2ช่วยกันที่เลข2ผลออก6 6 2 6นะครับ6นะครับ6มาที่นะหลัก นะครับ หลัก10บนนะครับหลัก10บน เอางวดที่จะถึงนี้ นะครับ <coughs> หลัก10บนนะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันฮะนี่สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับ10บนนะครับ สูตรที่1นะครับวิธีทำฮะ นำหลักพัน1ครั้งบวก10บน1ครั้งบวก100 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก100 3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็บวก100 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก4คงที่นะครับบวกกันดู7บวก2ลงท้ายเลข9 9บวก5ลงท้ายเลข4 4บวก5ลงท้ายเลข9 9บวก9ลงท้ายเลข8 8บวก3ลงท้ายเลข1 1บวก4คงที่ลงท้ายเลข5ฮะ10บนงวดนี้5ตัวเดียว ครับ มาต่อกันกับ10บนสูตรที่2ในคลิปนี้ นะครับวิธีทำนำหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้งบวก100 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก7คงที่เอาบวกกันดูฮะ7บวก1ลงท้ายเลข8 8บวก1ลงท้ายเลข9 9บวก5ลงท้ายเลข4 4บวก5ลงท้ายเลข9 9บวก9 นะครับ9บวก9ลงท้ายเลข8นะครับ8บวก7คงที่ลงท้ายเลข5ฮะ อ่ะ10บน2สูตรชนกันที่เลข5ทั้ง2สูตรเลยนะฮะสมาชิกนะเหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับงวดนี้10บน ได้เลขคี่ฮะได้เลข5นั่นเอง10บนสูตรที่2ปากกาน้ำเงินเลข5ฮะ สูตรแรกปากกา สีดำก็ได้เลข5ชนกันที่เลข5ทั้ง2สูตรเลย นะครับ สูตรที่1ชนกันที่เลข5งวดประจำวันที่1/4/67นะสมาชิกนะ ชนกัน2สูตรที่เลข5เลข5จะมาไหมที่หลัก10บน นี่ฮะไปชนกับสูตรนี้พอดีเลยนะครับ มีตัวเดียวเลยเลขคี่ก็คือเลข5เลข5มันจะมาไหมฮะชนกันทั้ง3สูตรเลยที่10บนพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะใครชอบ5จัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามนะครับ ขอบคุณครับ